บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคัทธาเย ตัตระโขภควาปัญจวัคคีเย ภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปถุชนิโก อะนะลิโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิเลกิละ มะถานุโภโค ทุกโขอนะลิโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกะละนีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาค เตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะ ยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะละนิกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพา นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวทุกขโมทะ นัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัปปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปักโยโค ทุกโขยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสักขิตเตนะ ปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุ สมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาปโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตัตตระ ตัตตราภินันทินี เสยยะถีทังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสัคโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโข เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอา อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาหิญาณังอุทปาหิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจทังสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยังสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนินิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุท ปทาสิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภา ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุ วิสุทธังอโห สิเนวะตาวาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสามาละเกสะธัมมะเกสะสัสสะมนะ ธัมมะ ธัมมะนิยา ปชายะสทาวนุสยะ ปชายะสเทวนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจังยาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริปริวัตตังทวาทะ สาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาละเก สะธัมมะเก สัสสะมะนะ พรัมมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัน ปัจจัญญาสิง ญาณญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทะปาทิ อะกุปปา เมวิมุตติ อะยะมันติมา ชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อาอภินันทุง อภิสมิญจะปะนะเวยา กะระนัสสมิง ภัญญะมาเน อาภัสยะอาภัสสะมะโต โกณฑัญญัสสะ วิ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สมุทธมะ สมุทยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเน ภิมิคะทาเย อนุตตรังธัมมะจักขัง ปวัตติตัง อปะ ติวัตติยัง สมะ เนนะวา ธัมมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พัม ธัมมุนาวา เกนะจิ วาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเท วา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุ มะมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสาเทวานังสัทธสุตตวา ยามา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานะระ ตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะระตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะละนิมมิตวสัตถี เทวา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภคว ตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเนมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตัง อัปปะ อัปปะ ติวัตติยังสะมะ เมนะวา ธัมมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา ธัมมูนะวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มะหุตเตนะ ยาวะ ธัมมะโลกาสัทโธ อัพภุคคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวติ อัปปะมาโนจะโอฬาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเท วานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาสิอัญญาสิวะตะโก โพโกณฑัญโญอัญญาสิวะตะโกโพ โกณฑัญโญติอิติหิทังอายัสมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะ เตวะวะนามังอโหสีติ